เอื้อจะบอสอย่างนี้ ขับขายขับครา
มึงอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ขับขายขับคาว่า
ต่อให้กระสุนมีเยอะก็ไม่อยากเจอนะ
ตรงนี้น่าจะชัวร์ว่ะนี่ไงเพียบ บานเบอะ
มีกระสุนปืนอะไรบ้างเนาะ
สุนปืนพกแล้วก็กระสุนสไน
แม็กนัมก็มีปืนพกก็มีตะไนก็มี
นี่มีกระสุนระเบิดสีแดงด้วย เป็นชุดใหม่
ไหนวะ
นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย กระสุนปืนพกเก็บดีกว่าแล้วงั้น โอเคแปดสิบเอ้ยสามสิบนัดเนี่ยกล่องนี้
โอ้โห
โอ้โห
นี่กระสุนปืนพกอีกกล่องหนึ่งไม่เอามันเก็บไปแล้ว
กระสุนสไน ดีนะเนี่ยที่กู <laughs> เลือกที่จะเก็บ ไม่งั้นแล้วก็พลาดเลยสามสิบนัด รู้แล้ว
เดี๋ยวกดไม่ได้อ่ะได้นะ
บอสแน่ๆ
คือมึงน่าจะพักให้มึงน่าจะพักให้กูได้เก็บของมั้งนะ
เออใช่น่าจะมีจุดจุดแบบเป็นกล่องอะไรเงี้ยกล่องเก็บของ เหมือนเหมือนกับภาคสองกับภาคหนึ่งเออ
ภาคหนึ่งภาคหนึ่งภาคสอง
ใช่
นี่ไงบอสชัวร์เลย
ชัวร์อยู่แล้วมาลักษณะอย่างนี้
นั่นไง
เอเล่นยังไงแล้ววะลืม
กูไม่รู้เอาไปก่อนเลยมึง
อ๋อนี่ไง รอให้ไอไอหลอดปืนไฟอ่ะเป็นสีเขียวก่อน ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวดีดิ
นี่มึงอีกแล้วเหรอ มันตามมึงนี่มา
เอาดี แน่มึงก็เข้ามา นี่ตรงนี้มีถังด้วยขับถังแป๊บ
เออ
รู้สึกว่าปืนระเบิดกูจะไม่แรงเท่าถังน้ำมันนะถังระเบิด
คงงั้นแหละ
มึงล่อไว้กูจะเอาไปคอยเอาเอาถังลมแป๊บ
เออรออยู่ เออรอให้มันมาเหยียบถังแล้วก็ ยิงขาถังเลย
เอาไปนี่ตรงนี้มีถังนี่กูลมไปแล้ว
เอ้ย โอเค
อ่าเอามึงไม่มาทีนี้ เฮ้ยเอามึงลอยเล็งวิ่งกลับมาเลยเอาเล็งไว้
ยิงยิงอยู่ยิงอยู่ อย่าเพิ่งยิงถัง
โอ้โทษ
อย่าเพิ่งยิงถัง รอให้มันมาเหยียบถังแล้วก็มัน
มาเมื่อกี้กูยิงมึงกูขอโทษ
เออ นั่นไงปืนไฟเสร็จแล้วโหลด
เอามึงไปเก็บสิ
โอเคกูเก็บเองก็ได้
เอากูจะให้ปางอุ้ยมันเอาถังไว้น
อุ้ยี่ อุ้ยตกใจกูนึกว่ามึงยิงถังข้างๆกู กูร้อนตัว เอ้ยดันก่อนนี่แน่ อ่ะ ปืนไฟมาแล้ว
เอา
มาแล้วเจ้าเตรียมตัวโดนแผดเผาซะ
ฝากไว้
บุ้ม บุ้มตายยากบุ้ม เอือเอือ
ตายยัง
ยัง หลอมไปไหนวะ หลอมไปทางมึงอ่ะ เอ้ย หลอมไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวไหนๆกูก็มีของเล่นละกูเจอของเล่น
อ่ะยิงถังเอ้ยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นั่นแหละยิงถังเลย
อุ้ยโทษอู้ออกไป
เอออ่ะได้ double
เอา เอาเร็ว เอาเขา
เออเผา ตังมึงยิงลูกกระตาด้วยยิงลูกตา ที่มีสามจุด
รู้อยู่
เนี่ยจุดหลักมันเลย เผาเผา ตายตาย
แล้วมึงต้องเผาเรื่อยๆแล้วกูก็ต้องยิงลูกตาไปเรื่อยๆอ่ะ
เออไม่อะประมาณว่าเผาเพื่อให้มันโผล่ลูกกระตามา
รู้อย่างนี้กูเอาปืนไฟดีกว่าอีกเพราะว่ากูยิงไม่แม่น
เออลุงนี้กูน่าเอาสไนมา <laughs> น่าซื้อสไนมา นี่ ยิงหลุดแล้วไปก็รอ
มันเล็งใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันรอดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยหลังกู ไปตรงนี้มีกระสุนปืนพก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตรงนี้มีกระสุนลูกซองเบิกกระสุนเยอะมึงเดินดีๆมึงอาจจะเจอกระสุน
ก็มันเป็นบอส <laughs> มันต้องเจอเยอะอยู่แล้ว
มันให้กระสุนตัวในเยอะว่ะทั้งที่กูไม่มีแต่เดี๋ยวกูเก็บปืนไฟก็ได้เพราะว่า
เออ
อ่าเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
อ๋อ
ใช้เลย
เผาได้เลยไหมเดินไปเผาได้เลยไหม
เผาเผาได้เลย
เอาก่อนเอาไป
นั่นแหละ นี่ยิงตุ่มแตก นั่นแหละ
เออมึงเอา
รีโหลด
ไปจะหมดแล้วสิบสี่สิบสาม
โอเค
หมดแล้วกูวิ่งไงนะโอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนเก็บเก็บเก็บ
เออวิ่งเลย
ทันพอดีวิ่ง ถอยมาก่อนเร็ว
ถอยถอยถอย
ยิงไปก็ไม่เข้าอ่ะตอนนี้ ยิงแขนมันอ่ะได้เฮ้ยตรงนี้มีถังไปล่อมาที่กู
เออ อ่ะยิงแขนมันแตกแล้ว
นี่มึงล่อมาที่กูที่กูมีถัง มึงหยุดล่อมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงมันก็ทำอะไรมันไม่ได้เนี่ย อ้าวมันมาหากูแล้วโอเค มึงถือสังเลย
reload สุลูกซอง
มึงหยิบสังสิ มึงหยิบอย่าเออไปกูยิงกันนะสัง
เออ
อุ้ยกูยิงผิด ไอ้เหี้ยกูเอาเกเรตเช่ยิง
<laughs> โอ้เปลืองไหมนั่น หาของก่อน มีระเบิดเพลิง เก็บมาสักลูกสิ แล้วก็ คว้างระเบิดไปแล้วนี่แน่
เอากูให้เอา
เผาเลย
มึงอย่าเข้าใกล้มันนะเว้ย
เออ
แม้จะเป็นมึงเองอะที่ตายเอ้ยเต้ย
เฮ้ย <laughs> เปลืองไหมเฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้ย reload ลูกกระสุนนี่ช้าจริง
วิ่งกลับมาเร็ว
มี herb
มันมียาเออค่อยเก็บ เมื่อกระสุนปืนปืนกลไม้กูเลยก็ได้
อืม เข้าไป
อีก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 ครั้งนึงอีกครั้งนึงโอเคไประวัง
โอ้กูจะไปปืนไฟพอดีเลย
กันใต้ไว้วิ่ง มึงเก็บเองปืนไฟกูวิ่งอ้อมแป๊บ
reload
ตรงนี้มียาเยอะว่ะ
โอ
เฮ้ย้นี่ปืน กระสุนปืนเอ็มโอ้โห
นี่แน่
เดี๋ยวมันคงมันดักรอไม่ให้กูเอาใช่ไหม
<laughs> ฉลาด พี่แกฉลาดอะ
เหมือนมึงจะฉลาด เฮ้ยมันล่อกูแล้วเดี๋ยวแล้วกูเอาเองอ้าวแล้วกูยิงไม่ได้
มา นั่นไง
เอามึงไปเผามันไปเดี๋ยวมึงเอานะ
เออ มึงรอกลาด ไอ้
ตุ่มจะออกมาออกมาสิ
เผาเผา
ไหนว่าตุ่ม
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
นี่ไงเฮ้ยไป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 
เผายังไงตุ่มโผล่แล้วหรือเปล่า
ไหนวะไม่โผล่
ยังไงโผล่แล้ว
โผล่แล้ว
มีสองตุ่มสองตุ่ม อุ้ยทุบมันทุบมันทุบ
ถอยก่อนไปไหมเฮ้ยเราออกมาแล้วอ่ะ
เอาถอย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 
ไปแป๊บ
ตังถอย เอฟ วี โอ้ โอ้อุตส่าห์เตรียมกด
ไม่ต้องกดอ่ะกู
อ่ะรอชาร์จพลัง
เอาปืนไปหมดแล้ว
เออเอดีอุ้ยกดทันเมื่อกี้กด เอฟ วี ไปแล้ว รอชาร์จ
สไนดีสุดเพราะคุณกดกูมันเพิ่งเพิ่งยังไม่อัปเกรดไงเสร็จมันกาก
เออ
ยิงไม่ค่อยแรงแล้วก็ เอ่อแล้วก็ไม่ค่อยแม่นไอแม่นอ่ะค่อนข้างจะแม่นอยู่แต่ความแรงไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่าฮะ โอ้ตายยากนะเนี่ย
ไอ้สัตว์มันเล็งใครวะเล็งกูเลย
โอเคปืนไฟเสร็จแล้ว
กูวิ่งเลย เก็บเอง
อ่ะไม่เก็บ
หรือว่ามึงหรือว่ามึงให้กูเก็บหรือว่ามึงจะเก็บ
อ่ะกูเก็บก็ได้จังงั้น
เพราะกระสุนกูเยอะ
ชอบโอ้ยเกิดตรงนี้มันเกิดตรงนี้ด้านหลังด้านหลัง ว้าวเผาแม่ง อ้าวไม่โดน เฮ้ย เอฟ วี โอ
เฮ้ยไม่วีทัน
ดีกูเผาทัน
เหล็กข้างหนึ่ง
ไหนวะ นู่นนู่นนู่น
ข้างหน้า
เอดีเอ้ยเจ้า
อุ้ยกูโดนแต่ว่า
<laughs>
จากที่ยิงกูไม่โดนกูเดินเข้ามาโดนโอ้
เผา ยิงตุ่มยิงตุ่มเออ น่าจะตายวะเนี่ย ไม่มึงตายยากจังวะ ตายเถอะครับ มันงอกมาอีกแล้ว ถอยเถอะ
เหนื่อยยิงไม่ได้หามุมแป๊บมึงอย่ามาบังกันสุดกูสิ
โอ้ยกูจะไปใช้ <laughs> มึงงอกอีกแล้วเหรอ เออวิ่งอ้อมหน่อยเอาไปชาร์จ เฮ้ยตั้งหรือว่าเราเล่นผิดแบบวะ
เออว่ะ เพราะรู้สึกมันจะตายยากเกินไปแล้ว
เออมันอึดเกินกูว่าอึดอึดเกินเกินบอสธรรมดาไปแล้ว
บริษัทที่กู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 
อุ้ยเอ้ยโดนจับอุ้ยเกือบโดนหลบทันโอ้ ยิงตุ่มแตก กูใช้ปืนนี่แหละแม่งสับเลย ปืน
กูไปเก็บปืนไฟดีกว่า
ปืนโฟปืนไฟกูไม่ใช้แล้ว หมดความอดทน มึงตายกับปืนลูกซองนี่แหละไอเวรเอ้ย
อ้าวหายพอกูวิ่งมาถึง
ยัดกับลูกซองนี่แหละเออ โอ้ยเผากู
อ่ะโทษโทษ
เออตาย มึงตายมึงตาย อืมยิงกระเจียวแม่ง รีโหลด ยิง ตาย
หมด
หมด
อี
หมดแล้วไม่เหลือ สักอย่าง ฉันทำได้เพียงแค่วิ่งหนี เออเอ้ยมีกระสุนลูกซองเอ้ยมีกระสุนนี่ว่ะตั้งกระสุนสไน มึงให้กูเก็บทำอะไรเนี่ย
มันอยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นู่น
ตังมาช่วยหน่อย
ไม่เข้าใจวิธีเล่นวะ
เออ เฮ้ยมีกระสุนเอ้ยมีเฮิร์บ ไม่ใช่ดิมีขวดยา เฮ้ยนี่ไง
ถ้าออกตอนนี้นี่
นี่ไงตังมีกระสุนเหลืออยู่อีกนัดนึงปืนพกอ่ะนะอ่ะหมดแล้ว เอ้ยอุ้ยหลบทันไม่ได้แดก
มึงอย่าเพิ่งรีบดิ
อือหือมาเป็นคอมโบเลย เฮ้ย มันจะเกินมนุษย์แล้วเอ้ยไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มนุษย์นี่หว่า อุ้ยหลบ ตายเหอะนะ ไวละ กูไม่เคยไวซอมบี้เลยเนี่ย โอ้ โดน วิ่ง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 
คือกูยิงจนกระสุนปืนเอ็มกูจากสามร้อยนัดหมดแล้วเนี่ย
ของกูหมดตั้งนานแล้วอุ้ยเกือบไป เกือบโดนง่าไปแดก โอ้ย เต็มหลัง ว่ากูตายดีกว่าไหม คือว่ามันนานเกินไปแล้วข้างไงวะเนี่ยเอ้า มันหลบโดยสัญชาตญาณ
เดี๋ยวนะก่อนจะตายกูขอหน่อย
เออ
ไอ้สัตว์
ยัดไปเลย
อ่ะตามบายเลยอ่ะมึงตายซะ มึงจะเป็นหนูทดลองของกูซะไอ้ไป
แป๊บ เอ้ยหลบก่อน อย่างนั้นกูขอตายแบบเท่ๆกูไม่ตายโง่ๆ
ตายเป็นที่ใช่ไหมกูมีวิธี
<laughs> ไม่ต้องไอ้ตัง อย่ายิงกูดิมึงกระสุนอย่างนั้นเราต้องพยายามให้
เอาก็ตายแบบเท่ๆไง
มันต้องพยายามให้ถึงที่สุดดิเว้ย โอ้อะไรวะตัดใจล้นเหรอ กูบอกว่าถึงจะยอมตายแต่ก็ไม่ได้ตายแบบเดินไปหามันแล้วก็โดนฆ่าซะหน่อย หมายถึงว่าตายโดยสัญชาตญาณตายโดยธรรมชาติอ่ะ
อีสัตว์หลังกูก็ไม่
เฮ้ยตั้งไปเอาปืนไฟมาเร็ว นี่แหละมันน่าจะตายได้แล้ว เอามัน เอามันแก้แค้นได้ข้า แก้แค้นได้ข้ามันทำข้าปางตายดูดิเล่นเอาปวดขี้เลยเนี่ยกลุ่มท้อง นั่นแหละนั่นแหละอ่ะกูช่วยด้วยเอาไม่เฉือนไม่ ไม่ถึงไม่ถึงอื้อ
ไม่เชื่อ ร้ายอยู่อะไร
อื้ออื้อมึงมึงจะตายไหม
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
มึง มึงจะตายไหมวิ่งก่อนละ
กระสุนหมดแล้วไปวิ่งเลยละ
นี่คือเราไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆแล้วใช่ไหมเนี่ย เล่นแบบกวนตีนแล้ว
บ้ายอเล่นบ้ายอ
กูฉีดก่อน
คือกูเหลือแต่ตอนปืนเอ็มอะตอนนี้ เอ้ยปืนบกก็มีนี่
คือกูเล่นตลกแล้วเนี่ย อ่ะกูรอปืนไฟแล้วกัน กลัวปืนทุบมันได้ไหมเนี่ยอยากทุบเหลือเกิน
ปาปืนใส่
ปาปืนใส่ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า เพื่อนข้าจะตายแล้วเออ ได้แล้ว มึงตายมึงตาย มึงตาย ตายซะมึงตายตายตายแหละกูตาย ยัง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 
ไม่ใช่เลยนะมันดันตายตอนที่ว่าเราแบบไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
<laughs> มึงตายมึงตาย มึงต้องตายยิงตุ่มมันยิงตุ่มมัน อ้าว ล้อมหายอีกแล้ว มึงตายมึงตายเออ ตายตาย เผามาเป็นชาติไม่ตาย เอาหมดพอดี
เอ้ยมันวิ่งมาเฮ้ยโอ้โหมันมาเกิดที่ตัวกูเลย
อือหือเอาปืนขู่เอาปืนขู่หยุดอย่าขยับไม่งั้นยิง <laughs> ปืนไม่มีลูก
มึงก็ไม่เหลือแล้วไป
ตัง เรา เราต้องสู้จนวินาทีสุดท้ายตังอย่าเพิ่งยอมแพ้
หมดเกลี้ยงแล้วเหลือแต่มีดละกู
มึงเอาไอ้นั่นก็ได้อะเอาปืนฟาดหน้ามัน
ไม่เอามาไม้กระบองอ่ะ
เออลูกนี้หน้ากระบอกมาด้วย <laughs> ได้ฟาดมันเฮ้ยได้ปืนไฟแล้ว
ดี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 ไอ้ดู จิ้ง
เผาแม่งเออตาย
จิ้ง
มึงตายได้ยัง
โอ้ยกูโดนเผา โอ้ยกูโดนเผา
ตายได้ยังอันแล้วมึงจะไปหาไฟทำไมเลือดลดนะเว้ย
ก็เห็นมึงเขียนได้กูอยากเขียนดูบ้าง
เฮ้ยลูกตาโผล่แล้วตัง
ฮะ
ลูกลูกตาโผล่แล้วลูกตานั่นน่ะตัง ไอ้เหี้ย
แล้วกูไม่มีปืนแล้ว มึงมาตาย
เพิ่งมาตายเหรอ กูตัดใจแล้วเนี่ย
ไอ้
ไอ้
ของกูไม่เหลืออะไร
ไอ้ ลุมด่าเลย อย่างกับพวกโจรข่มขืน
ปืนเอ็มกู
กระสุนกูไม่เหลือแล้ว
มึงตายตอนนี้มึงอย่าตายดีกว่า
เออ